คราวนี้เรามาต่อกันตรงจุดที่ว่าพอดีแพรติดต่อพี่มาเนาะพี่ก็อ่านแหละก็เลยมามีข้อสงสัยต่างๆมากมายที่แบบว่าจะอธิบายยังไงดีเนาะว่าการสร้างเพลงสร้างดนตรีมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็คิดอยู่นานก็เลยสรุปว่าเดี๋ยวจะเขียนเป็นคำถามไปดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆรุ่นที่พี่ทำให้ก็พยายามจะใช้วิธีการต่างๆเพื่อให้มันมีจุดลงตัวที่สุดระหว่างผู้สร้างสรรค์กับผู้ทำเพลงเนาะ
ขอยกมือถามก่อนได้ไหมคือจริงๆผมสนใจอาจารย์เอกต้ามานานตั้งแต่เขาทำผมก็เลยถามว่าแสดงว่าที่คุยกันอย่างเนี้ยเหมือนน้องแคร์ใช่ไหมน้องแคร์นี่เหมือนผู้กำกับมาสั่งให้อาจารย์เอกต้าว่าผมอยากได้ภาพหนังมาแบบเนี้ยอันเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละแบบกันมันเหมือนอันเดียวกันไหมเพราะคือพอมาฟังไปหน้าผจญภัยนี่มันเหมือนฉากในหนังผมก็เคยคิดบทฉากหนึ่งนะแต่ไม่ได้ผจญภัยในที่ที่ทั้งอาจารย์เอกแล้วก็น้องพูดสักที่เลยตามบทตามอะไรผมไม่ได้ผจญภัยอยู่ตรงนั้นผจญภัยในน้ำเลยแล้วผมก็คิดได้ไงแล้วคราวเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดที่ยากนะดนตรีจะทำยังไงให้พญานาคผจญภัยมันไม่เหมือนเคยดูหนังมังกรอะไรที่เขาใช้แอนิเมะทำมันผจญภัย
มังกรเลยาใช่แพรใช้คำว่าผจญภัยจากภาพยนตร์เรื่องนั้น
เออใช่ใช่
เพราะว่าถ้ามังกรตัวนั้นไปอยู่ที่ไหน
เอาเหรอครับ
มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความเป็นมังกรตัวนั้นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนึกถึงตรงนั้นค่ะ
เพราะว่าโดยส่วนมากผมไม่ค่อยได้ยินในประวัติศาสตร์ว่าพญานาคผจญภัยส่วนมากพญานาคจะมีแต่เรื่องความรักเรื่องโศกเศร้าเรื่องพลัดพรากข้ามภพชาติอะไรเงี้ยแล้วพญานาคก็ไม่ค่อยมีสดใสนะ <laughs> มันก็เลยผมว่าน่าจะเป็นโจทย์ยากของอาจารย์เองอยู่นะก็เลย
เออก็เลยถึงเชื่อมโยงไปสู่การคิดดนตรีเนาะก็คิดอยู่นานตอนแรกที่หนักใจมากนะ
แพรแค่อยากให้มันมีการเกริ่นก่อนการแสดง แล้วก็แบบอยากให้ผู้ชมเนี่ยรู้ไปเลยว่าฉันกำลังจะเสนออะไรพวกเธอ แต่ฉันจะนำเสนอในรูปแบบเป็นการเกริ่นแบบกรผญาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าวิธีการพูดของคุณแม่มันไม่ใช่การพูดกรอ่ะ
อ๋อ
มันคือการเล่า
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ตีโจทย์ว่าเราอยากเล่าเรื่องให้คนดูฟังก่อน
ก็เลยเป็นที่มาว่าตอนแรกที่ผู้สร้างสรรค์การแสดงคิดนี่คือได้คิดไหมว่าอาจจะไม่ใช่คนดนตรีเนาะประมาณว่าคิดยังไงว่าจะเลือกดนตรีประกอบมันเป็นยังไงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าได้ยินเห็นงานที่พี่ทำเนาะได้พวกเพลงพวกอะไรที่พี่ทำมาเยอะเลยสงสัยว่าก่อนที่จะคิดงานไปได้ฟังมาจากตรงนั้นก่อนหรือเปล่าถึงมาแบบว่ามาคุยให้พี่ฟังแบบนี้ว่าจะเลือกเครื่องดนตรีให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเราในฐานะผู้สร้างสรรค์เนี่ยมีวิธีการยังไงที่จะดนตรีมันต้องเป็นแบบนี้ดนตรีมันต้องเป็นแบบนี้ต้องมีเสียงอันนั้นอย่างนี้นะหมายถึงว่าจินตนาการของผู้สร้างสรรค์นะครับเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟัง
อันนี้ก็มาจากเขาเรียกอะไรอะดนตรีที่ส่งไปให้พี่เอกตอนแรกที่ทำที่ตัดต่อไม่เนียนมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้มันเป็นแนวประมาณนี้หรือลายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าถ้าฟังปี่ภูไทยถ้าปี่ภูไทยขึ้นตั้งแต่แรกมันจะถ้าใช้แคนมันก็จะไม่เท่ากับเราเอาอันนี้ยึดตัวหนูเป็นหลักนะคะพี่เอกถ้าเราฟังแคนกับปี่น่ะเรารู้สึกกับอันไหนมากกว่ากันเรารู้สึกปี่เพราะฉะนั้นเราใช้ปี่เรานำเสียงปี่มาอยู่ในช่วงแรกที่เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ลายเพลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีความรู้ตรงดนตรีก็อย่างที่บอกว่าหนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าเลย
ครับ
ตามนั้นเลยไม่รู้ว่าใครรู้สึกไหมขอแค่ผู้สร้างสรรค์รู้สึกพอ
อืม
ค่ะ
แบบดนตรีมันก็จะประกอบไปด้วยเสียงจังหวะทำนองและก็พวก รูปพรรณก็คือพวก texture เนาะเหมือนกันเลยตอนที่ทำนาคี2นะครับพี่ที่เป็น
ค่ะ
composer หลักก็คือพี่ชาติชายพี่ป้อแล้วก็เอ๊ะพี่ป้อแกก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นอีสานนี่เราจะใช้อะไรที่มันอีสานมีแคนมีโหวดมีพิณมีซอ แล้วก็มีปี่ผู้ไทย ก็เลยมาเชื่อมโยงว่า แสดงว่าจินตนาการของพวกเราเวลาเราจะสร้าง เรามักจะได้ยินเสียงที่มันเป็นเสียงคิดก่อน
น่าสนใจ
อะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนกันไหม
ผสมข้าวให้เขาได้ไหม
ค่ะ
คล้าย ๆ กับว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นเสียงอะไรสักอย่างที่มันเข้ามาหาเราใช่ไหม
จะได้กินเยอะ
ใช่ใช่ใช่เราใช้จินตนาการเรา
เนาะ
สรุปแล้วนี่
<chuckles>
ส่วนใหญ่
คือน้องแพรฟังดนตรีมาก่อนค่อยคิดภาพได้หรือว่าคิดภาพแล้วคิดการแสดงได้แล้วค่อยมาคิดดนตรีเลย
คิดภาพเราให้พี่เอกตีความให้ค่ะแต่เหมือนว่าแพรเหมือนมีรายวิชาสร้างสรรค์เนี่ยก่อนก็เลยส่งให้พี่เอกฟังว่าอันนี้คือที่แพรส่งไปให้พี่เอกไปจัดการให้หน่อย
อืม อืม
<laughs> ให้มันดีให้มัน smooth ให้เหมือนตามที่บีฟพี่เอกไว้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม โอเค ก็เลยเป็นที่มาว่า คำถามต่อไปที่พี่อยากจะรู้มาก ๆ เลยว่า
ทำไมถึงเป็นลมพัดพร้าวทำไมถึงเป็นสังสินชัยใช่ไหมคะคือแพรอยากให้มันการแสดงชุดนี้มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้ร่วมสมัยแบบจ๋าไปเลยขนาดนั้นเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบกับชุดรุ่นพี่ที่พี่เอกเคยทำคือชุดบาลาอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แบบ
เออ ครับ อืม อืมครับ ครับ
EDM หรือร่วมสมัยขนาดนั้นเราอยากให้มันมีความเป็นเราเป็นคนอีสานคนนึงเป็นเด็กที่มาจาก
อืม
อีสานอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเวลาเราได้ฟังดนตรีที่มันเป็นลายดนตรีที่เราเคยได้ยินใน
โอ้
อ๋อ
รูปแบบดนตรีเขาเรียกอะไรการทำใหม่ๆการทำขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบจังเลยก็เลยยกอะไรพวกนี้มาเป็น
อืม อืม
ดนตรีลายต่างๆมาเป็นมา reference ที่ให้พี่เอกไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าฟังแล้วหนูชอบแล้วหนูรู้สึกว่าภาพมันเกิดในหัวว่า
ครับ อืม อืม
มันจะเปลี่ยนชุดตรงนี้นะหรือดนตรีอันนี้มันไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าเกินไปด้วยอะไรเงี้ยจากตรงนั้นค่ะ
อืม ครับ อืม
ประมาณนั้น
ก็แปลกดีเนาะ พี่ก็รู้สึกว่า ถ้าแพรไม่ส่งมา พี่ก็จะ อาจจะใช้ลายลมพัดพราวเหมือนกันนะ มันคงจะเป็นเสียงที่ปู่พญานาคมาบอกใช่ไหมคุณศักดิ์สร
ค่ะ
<chuckles>
ผมอ๋อน้องแพรเป็นคนอีสานเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
เออน้าบอกคือสาวเลยเนาะ
อ๋อ เอาไปอยู่ไทยโดนเฮ็ดได้
นี่
ไปอยู่ไทยโดนน่ะ
ไม่ผมก็จบราชภัฏเลยไง ไอ
อ๋อ
เออพอดีผมไม่ถามเราสรุปแล้วเนี่ย ไอ้ที่ผมสนใจอ่ะอาจารย์เอ็กเชิญร่วมเขาฟังผมเห็นเนี่ยผมสนใจว่าสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์เอ็กกับน้องแพรเนี่ย ที่พวกคุณดีลงานกันเนี่ยว่า ตกลงใครเป็นคนเสนอไอเดียดนตรีหรือว่า เอาถามแบบเข้าใจง่ายก็ได้ ในฐานะคนทำดนตรีเนี่ยอาจารย์เอ็กต้าเนี่ย ชอบแบบให้เขาบีบมาให้หรือว่า เอาท่าทางการแสดงมาแล้วอาจารย์เอ็กคิดในหัว ใส่ให้เลยหรือว่าโดนบีบมาก่อนนั่นน่ะดีอะครับ ถนัดแบบไหนแบบหรือแบบไหนมันดีเหมือนกันนะครับเหมือนผมเป็นนักแต่งเพลงเนี่ย มันจะมีแบบ แต่งไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยกับ
อืม
แต่งแค่คำร้องเราไปหาดนตรีใส่อะไรเงี้ยอันนี้เขาจะเข้าใจไหมครับว่าตอนนี้ผมกำลังงงว่าไองานที่ทำกันมาเนี่ย
อืม
ตกลงน้องแพรบีบให้อาจารย์เอ็กก่อนหรือว่าอาจารย์เอ็กดูการแสดงเอาดนตรีไปใส่
จริง ๆ แล้วมันก็ครึ่งทางเนาะมันถึงดีเนาะ ถ้าแบบว่าคนดนตรีที่ว่าแบบว่า เรามีแนวทางของเราชัดเจน ยัดไปให้เลย อันนี้ก็ไม่น่าจะ work เท่าไรเนาะ หรือแบบที่แบบว่าเอาให้เหมือนไกด์เป๊ะ ๆ อะไรประมาณนี้ก็ไม่น่าจะ work เหมือนกันเนาะสรุปแล้วมันก็คือน่าจะเป็นแบบที่เราทำกันเนี่ยเนาะครึ่งๆกลางๆเนาะคราวนี้พี่ก็เลยสงสัยว่าพอมันเป็นลายลมพัดพร้าวแล้วก็สังสินชัยพี่ก็เลยคิดว่ามันสมัยใหม่แต่ว่าเป็นสมัยเก่ามันก็ยากตรงนี้แหละแต่ว่าตอนทำ synthesizer แล้วก็เป็น percussion ที่ไม่ใช่แบบ percussion ไม่ใช่กลองพี่ก็เลยพยายามให้ยังไงก็ได้ให้มันเป็นสมัยใหม่แต่มันเก่าก็รู้สึกโล่งใจนะตอนแรกก็คิดแบบว่าเราตั้งใจตอนแรกว่าเราอยากจะทำให้มันถึงที่สุดเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะโดนใจเขาหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งเราตั้งใจมากแต่แพรบอกว่าตอนนั้นว่ายังไงนะ <chuckles> พี่ก็ลืมแล้ว
ครั้งแรกเหรอคะ
เออครั้งแรกที่พี่ส่งให้ฟังเลยน่าจะแพรบอกว่าพอได้อะไรเรื่อง
ก็ตอนแรก ชอบเลย
ชอบเลยครั้ง
ชอบเลยเพราะฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าทำได้คิดท่าได้แล้วคิดแถวได้แล้วอะไรเงี้ย
แรกก็ชอบ
เนี่ย
แล้วก็ใช่ค่ะมันพอฟังครั้งแรกเรารู้สึกว่าตามที่เราคือพี่เอกจะมีเขาเรียกอะไรบทเนาะเขามีเอกสารว่าพี่เขาก็จะถามมาเลยว่าช่วงนี้แพรจะต้องการยังไงอะไรเงี้ยแพรก็จะอธิบายไปมันตรงกับที่เราแบบ
ก็ อืม ครับ
บอกพี่เอกไปเลยว่าเราต้องการให้มันเป็นการแบบ มันเป็นการบูชานะมันเป็นการศรัทธานะหรือมันการผจญภัยนะมันได้ตามที่บีบไปเลยอะไรเงี้ย
มาเนี่ยแบบมานั่งคิดอยู่ว่าต้องคุยกันตอนที่งานมันเสร็จเนาะเพราะว่าพี่ก็จะเชื่อมโยงจากสิ่งที่แพรเล่ามาไปถึงว่าพี่ใช้คอร์ดยังไงพัฒนาต่อยอดต่อมันใช้คอร์ดยังไงมันใช้การเกลาทำนองเมโลดี้ยังไงมันใช้ sound ยังไงนะครับเพราะว่าก็หาคนสอนยากอยู่ไม่ค่อยมีคนสอนขนาดพี่ไปอยากจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำพวกนี้แหละขนาดพี่ป้อที่ว่าได้ทำงานช่วยแกจริงๆสนิทกันจริงๆทำหนังมา 2-3 เรื่องยังแกยังไม่สอนพี่ก็เลยพยายามเขาเรียกว่าพยายามจะหาทางที่ให้มันเป็นไม่ใช่สูตรสำเร็จเนาะจะเรียกว่าเป็นวิธีการเบื้องต้นก็ได้เนาะ คือเป็นลมพัดพร้าวโอเคเรารู้ทางเริ่มรู้ทางแล้วว่าลมพัดพร้าวเอาตอนท่อนนี้มาต่อท่อนนี้ก็ใช้ synth ที่มันรองพื้นเป็นลักษณะของ synthesizer ที่มันยุค80 90แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันไปทำยังไงให้แพรไม่ได้รู้สึกว่ามันสมัยใหม่เกินไปอะไรประมาณนี้เนาะฟังแล้วมันเป็นยังไงครับตรงนี้
ฟังแล้วมันจะบอกยังไงดีอะฟังแล้วมันชอบเลยอะ
อ๋อครับ
ใช่มัน อย่างที่บอกว่าแพรได้ฟังดนตรีก่อนแพรถึงจะคิดท่าได้ใช่ไหมคะแพรอาจจะรู้ว่าภาพนี้มันจะเป็นยังไงตอนที่บีบไปอะค่ะว่าภาพนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบพอเราได้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยดนตรีมันเหมือนตามตรงตามที่เราจะทำโชว์แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ก็คือมีคณะกรรมการแล้วก็อาจารย์ในคณะชมมาเรื่องเพลงว่าแพรจะบอกพี่เอกว่าแพรอยากให้มันค่อยๆไล่
อืม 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 อืม
part ไปเรื่อยอยากให้ค่อยๆไล่ระดับความตื่นเต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืม
เขาบอกว่าดนตรีแบบว่ามีการดนตรีส่งให้การแสดง ส่งให้การแสดงมันน่าดูมันน่าดูไปเรื่อยๆก็เอามาฝากด้วย
อ๋อครับ อืมสิ่งที่เราพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าใจเราได้ตอนแรกตั้งแต่คำว่าลายนาคแล้วเนาะมันคืออะไรนี่แหละพี่ก็เลยพยายามแบบว่าที่หาคำตอบคล้ายๆกับว่าบางทีเราก็เหมือนเราฝันเกินไปในการสร้างสรรค์เนาะแต่ว่าในการฝันเนี่ยมันมีคำอธิบายลึกๆอยู่อย่างเช่นว่าการผจญภัยถ้าในทางหลักการของดนตรีหลักการของเสียงการเปลี่ยนความถี่เสียงเนาะมันก็เป็นเรื่องอันนี้ต่อไปแสดงว่าโอเคได้คำตอบเล็กๆน้อยๆจากผู้สร้างสรรค์ก็ถือว่าสิ่งที่เราคิดมันก็มีคำตอบอยู่
ค่ะ